بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ใน ช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็อินชาอัลลอฮฺตะอาลาผม ก็คงจะ พูดคุยแล้วก็ นัซีฮะห์ตัวผมเองและพี่น้องทุกคน และสั่งเสียตัวผมเองและพี่น้องทุกคนด้วยกับ คำสั่งเสียที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเสียคนยุคแรกและคนยุคหลัง และเป็นคำสั่งเสีย <coughs> ที่จะยังประโยชน์สำหรับผู้ที่ยึดมั่นเอาคำสั่งเสียนี้ของอัลลอฮฺไว้ นั่นก็คือดำรัสที่อัลลอฮฺตะบารักะวะตะอาลาตรัสไว้ว่าวะละกัดวัศซัยนัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลิกุมวะอียากุมอันิตตักุลลอฮ์ อัลลอฮฺได้ทรงสั่งเสีย <coughs> บรรดาชาวคัมภีร์ในยุคก่อนหน้าพวกเจ้า และตัวพวกเจ้าเองด้วยให้ยำเกรงอัลลอฮ์ ดังนั้นคำสั่งเสียนี้ก็เป็นคำสั่งเสียที่สั้นกระชับครอบคลุมแต่รวมไว้ซึ่งความหมายที่ใหญ่คือการยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคำพูดและการกระทำของเรา ใน <coughs> ทุกเมื่อเชื่อวันในตลอดทั้งวันของเรา และการยำเกรงอัลลอฮ์ มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เว้นแต่ด้วยกับการแสวงหาความรู้ เราจะกลัวอัลลอฮ์ก็ด้วยกับความรู้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนามของพระองค์ด้วยกับคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์และความยิ่งใหญ่ของพระองค์และเช่นเดียวกันเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยกับ การรู้จักคำสั่งของพระองค์ว่าเราต้องทำอะไรและรักษาหน้าที่ที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ และก็เช่นเดียวกันเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยกับการรู้จักถึงบทลงโทษที่พระองค์ทรงขู่ไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ บทลงโทษที่รุนแรงบทลงโทษที่เจ็บปวดสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนสำหรับผู้ที่ดื้อดึงและ ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์และล่วงละเมิดคำสั่งห้ามของพระองค์ โดยกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การตักวาของบ่าวเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จุดสำคัญก็คือไม่สามารถที่บ่าวจะ ตักวาต่ออัลลอฮ์ได้ที่จะเป็นภูมิคุ้มกันและจะเป็นเกราะป้องกันเขาจากไฟนรกของอัลลอฮ์เว้นแต่ด้วยกับความรู้ ดังนั้นวะซียะห์ที่สองก็คือการ สั่งเสียให้พวกเราทุกคนพยายามในการแสวงหาความรู้ในการทำความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ และการเรียนรู้ <coughs> คัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เราอยู่ในเดือนชะอ์บานเดือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่ามันเป็นเดือนที่ผู้คนส่วนมากหลงลืมและใช้ชีวิตแบบไม่มีสติและไม่ตระหนัก และเป็นเดือนที่ เดือนสำหรับการเตรียมพร้อมก่อน ที่เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนมันก็จำเป็นที่เราต้องศึกษาสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้แก่ตัวเราในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนหลังจากการอ่านอัลกุรอานในช่วงเวลานี้ก็ยังมีโอกาสที่เราจะฝึกฝนการอ่านอัลกุรอานใครที่ยังอ่านกุรอานได้ยัง <coughs> ไม่ชัดเจนยังอ่านไม่คล่องก็ฝึกฝน ในตัจวีดก็เรียนรู้เรื่องของตัจวีดเท่าที่มีความสามารถแล้วก็ตามแต่ในระดับที่เราพอจะไหวแล้วก็พยายามในเรื่องดังกล่าว เช่นเดียวกันความรู้ในเรื่องของอัลกุรอานเรียนรู้อะห์กามของอัลลอฮ์คำสั่งของอัลลอฮ์ คำตัดสินของอัลลอฮ์บทบัญญัติของอัลลอฮ์ในคัมภีร์ของพระองค์เรียนรู้ความหมายของอายะห์เพื่อที่เราเวลาอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนฟังอัลกุรอาน จะได้เกิดอรรถรสเกิดความเข้าใจแล้วก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นและจดจ่อมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันหนึ่งในวิถีของบรรดาซะละฟุสซอลิฮ์ในอดีตก็คือการที่พวกเขา จะเรียนรู้เรื่องอะห์กามต่างๆเกี่ยวกับการถือศีลอดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเดือนรอมฎอนว่าอะไรคือสิ่งที่มุสลิมจำเป็นต้องมีก่อนเข้าเดือนรอมฎอนอะไรคือรูกลของการถือศีลอดอะไรคือเงื่อนไขที่ต้องมีอะไรที่ทำให้การถือศีลอดของเขาเนี่ยบกพร่องลงไป อะไรที่จะทำให้การถือศีลอดของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้เพื่อที่บาปจะได้เลี่ยงและออกห่าง ฉะนั้นมุสลิมทุกคนเนี่ยจึงถูกสั่งใช้ให้แสวงหาความรู้อยู่ตลอด ในทุกช่วงเวลา ในทุกเรื่องราวที่เขาจะกระทำและลงมือทำอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ มนุษย์มีความรู้ก่อนคำพูดและการกระทำอัลลอฮฺตะอาลาตรัสไว้ว่าฟะอะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัสตัฆฟิรลิซัมบิกว่าเจ้าจง มีความรู้อิอลัมจงรู้ไว้เลยว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คือไม่มีผู้สร้าง ไม่มีผู้ที่ สมควรได้รับการเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นผู้ทรงสร้างผู้ทรงบริหารจัดการ ผู้ทรงมีพระนามอันวิจิตรสวยงามและมีคุณลักษณะอันสูงส่งแต่เพียงผู้เดียวที่สมควรได้รับการเคารพสักการะได้รับการอิบาดะห์ได้รับการถูกขอความช่วยเหลือ แล้วก็มอบหมายกิจการงานของเราและมอบอิบาดะห์ให้แก่พระองค์ในทุกเรื่องก็คือพระผู้เป็นเจ้าของเราวัสตัฆฟิรลิซัมบิกหลังจากนั้นก็คือค่อยอิสติฆฟาร์จากอายะห์นี้อิหม่ามบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้ถอด บทเรียนจาก อายะห์นี้ว่า บทนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อายะห์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงว่าความรู้ต้องมาก่อนคำพูดและการกระทำ เพราะว่าถ้าหากมนุษย์พูดและกระทำโดยปราศจากความรู้เนี่ยความเสี่ยงที่เขาจะผิดพลาดก็จะมากกว่าความดีที่เขาจะได้รับฉะนั้นความรู้ศาสนาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บ่าวจะต้องพยายามเรียนรู้ในทุกๆเรื่องในเรื่องที่เขามีความจำเป็น เช่นเดียวกันในการทำความเข้าใจในเรื่องคำสั่งของอัลลอฮ์ และคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุสลิมต้องให้ความสำคัญในการอ่านกุรอานในการท่องจำอัลกุรอาน และในการศึกษาความหมายของอัลกุรอาน เรียนรู้เท่าที่เขามีความสามารถ ในหนึ่งวันของเขาเนี่ยอย่างที่ท่านอุษมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวไว้ก็คือไม่ควรที่จะให้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหมายถึง หมดวันเนี่ยโดยที่ท่านยังไม่ได้อ่านอัลกุรอาน และท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาในบางครั้งที่นางอาจจะวุ่นอยู่กับการรายงานหะดีษให้แก่ตาบีอีนที่มาถามเรื่องราวของท่านนบี และหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านหญิงอาอิชะฮ์ถ้าเกิดว่า ติดธุระในตลอดทั้งวันท่านหญิงอาอิชะฮ์ก็จะไม่นอนจนกว่าจะได้อ่านกุรอานประจำวันของนางที่นางได้กำหนดให้แก่ตัวนางเอง ฉะนั้นมุสลิม จำเป็นที่จะต้องใส่ใจในเรื่องนี้และโดยเฉพาะคนที่ พาดพิงตัวเองไปยังแนวทางของซะลัฟหรือที่เรามักจะได้ยินคำกล่าวที่เป็นประหนึ่งว่าเป็นสโลแกนก็คือกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์บนความเข้าใจของซะลัฟ คำกล่าวนี้ไม่ใช่แค่สโลแกนที่เราจะใช้ประดับหรือจะใช้ในการกล่าวอ้างเท่านั้น และการกล่าวอ้างไม่ยังประโยชน์อะไรถ้าเราไม่สามารถทำได้อย่างที่พูด ฉะนั้นอันดับแรกของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ที่เราต้องทำก็คือเรียนรู้ทำความเข้าใจศึกษา แล้วก็นำมาปฏิบัติ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ในการปฏิบัติในการแสวงหาความรู้ในการดาวะห์หลังจากนั้นก็ค่อยดาวะห์ และอดทนในเส้นทางนี้ที่ ต้อง <coughs> อาศัยการอดทน เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จและอีกประการหนึ่งที่ อยากสั่งเสียแล้วก็ฝากแก่ตัวผมและพี่น้องทุกท่านในที่นี้ก็คือการรักกันในหนทางของอัลลอฮ์และโกรธกันในหนทางของอัลลอฮ์เพราะมันคือ <coughs> สายเชือกของความศรัทธาที่เหนียวแน่นที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าเอาซะกุอุรัลอีมานอัลฮุบบุฟิลลาฮิวัลบุฆฎุฟิลลาห์ สายเชือกที่เหนียวแน่นที่สุดก็คือการรักกันในหนทางของอัลลอฮ์และโกรธในหนทางของอัลลอฮ์ซึ่งรักและโกรธในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย มันคืออะไรเราอาจจะพูดกันได้ง่าย แต่ก็คือการที่เรารักบุคคลบุคคลหนึ่งและโกรธเขา เราไม่รักและไม่โกรธนอกจากว่า ตามที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงรักและโกรธคือเราจะโกรธเขาเมื่อเขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์เมื่อเขาละทิ้งคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วเราก็จะรักเขาเมื่อเขาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเราจะไม่ได้รักบุคคลหนึ่งบุคคลใด เนื่องจากผลประโยชน์ของดุนยาที่เราหวังที่จะได้รับจากตัวเขาดังที่ท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลได้อธิบายไว้ และมันก็คือส่วนหนึ่งจากความหอมหวานของอีมานดังที่ปรากฏในหะดีษของท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซะลาซุนมันกุนนะฟีฮิ วะญะดะบิฮินนะฮะลาวะตัลอีมานสามประการที่ใครมีสามประการนี้เนี่ยเขาจะได้พบกับความหอมหวานของอีมาน อันดับแรกที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเอาไว้ก็คือ อัลลายุฮิบบะอันยะกูนัลลอฮะวะรอซูลุฮุอันยะกูนัลลอฮะวะรอซูลุฮุอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมาคือการที่อัลลอฮ์และรอซูลต้องเป็นที่รักที่สุดสำหรับเขา มากกว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ ประการที่สองก็คืออัลลายุฮิบบัลมารอะลายุฮิบบุฮุอิลลาลิลลาห์เขาจะไม่รักบุคคลหนึ่งเว้นแต่เขารักเพื่ออัลลอฮ์ และประการที่สามก็คืออันยักเราะฮะอันยะอูดะอิลัลกุฟรีกะมายักเราะฮุอันยุลกาฟินนารและเขารังเกียจที่จะถอยกลับไปสู่การปฏิเสธศรัทธาเหมือนที่เขารังเกียจที่จะถูกโยนลงไปในไฟนรกและบรรดาอุลามะเราะฮิมะฮุมุลลอฮ์ได้อธิบายเพิ่มจากข้อที่3นี้ว่า เช่นเดียวกัน คนที่จะได้รับความหอมหวานของอีหม่านก็คือการที่เขาจะต้องรังเกียจที่จะกลับไปสู่การฝ่าฝืนอัลลอฮ์ภายหลังจากที่อัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากบาปและมะซียะห์เหมือนกับที่เขารังเกียจที่จะถูกโยนลงไปในไฟนรก หรือกับสามประการนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รับความหอมหวานของอีหม่านแต่ประเด็นสำคัญก็คือการที่เรารักกันในหนทางของอัลลอฮ์และในเรื่องนี้เนี่ยมี <coughs> ความประเสริฐและมีผลบุญมากมายที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้และหนึ่งในนั้นก็คือที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเอาไว้ก็คือเขาจะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดนอกจากร่มเงาของพระองค์วันแห่งความยากลำบากวันที่พวกเราทุกคนต้องไปชุมนุมและยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันแห่งความกังวลวันแห่งความโกลาหลที่ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้ และไม่มีใครจะชะฟาอะห์ให้แก่ใครได้เว้นแต่ผู้ที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยเขาและพระองค์ทรงอนุมัติให้เขาได้รับการชะฟาอะห์จากพระองค์และหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรารอดพ้นจากความยากลำบากในวันนั้นก็คือการรักในหนทางของอัลลอฮ์ ที่มีปรากฏในหะดีษอัลกุดซีที่รายงานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์ตรัสในวันกิยามะห์ว่าไอนัลมุตะฮาบีนะฟีซาตี เอาฟีญะลาลีใคร บรรดาผู้ที่รักกันในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ที่ไหนกันอัลลอฮ์ถามหาบรรดาคนที่รักกันในหนทางของอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตรัสหลังจากนั้นว่าอัลเยามะอุซิลลุฮุมบิซิลลีเยามะลาซิลละอิลลาซิลลีวันนี้ข้าจะให้ร่มเงาแก่เขา ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดนอกจากร่มเงาของพระองค์ ฉะนั้นด้วยการรักกันในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รอดพ้นจากความยากลำบากและเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รับความหอมหวานของอีหม่าน และเช่นเดียวกันการรักในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นจนกว่า เราจะ มีความนะซีฮะห์จริงใจต่อกันและกันทั้งในคำพูดและในการกระทำและในการ รักกันแล้วก็พยายามออกห่างจากสาเหตุของความแตกแยกและสาเหตุของการสร้างความบาดหมางกันในหมู่บรรดาพี่น้องที่ยึดมั่นอยู่บน แนวทางที่ถูกต้องอยู่บนซุนนะห์ของรอซูลพยายามออกห่างจากสาเหตุและถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์อาจจะต้องเกิดการขุ่นเคืองใจกันหรือการโกรธเคืองกันก็เร่งรีบในการสานสัมพันธ์เร่งรีบในการคืนดีและขอโทษกันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้รักษาสายเชือกของอีหม่านและสายเชือกของความเป็นผู้ศรัทธา ร่วมกันอภัยให้แก่กัน แล้วก็รีบคืนสิทธิถ้าหากว่าเราอาธรรมพี่น้องของเราและไม่อนุญาตให้มุสลิมโกรธเคืองพี่น้องของเขาในเรื่องดุนยาเกิน3วันอย่างที่ปรากฏในหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านบีห้ามจากสิ่งดังกล่าว เพื่อเป็นการรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของมุสลิมนบีป้องกันจากการที่บรรดามุสลิม จะทำสาเหตุให้เกิดความร้าวฉานเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดบรรดามุสลิม และชาวซุนนะห์เป็นการเฉพาะทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย แน่นอนว่าผลประโยชน์ต่างๆในการด่าวะมันก็ จะพังไปทั้งหมด และมันก็จะหยุดชะงัก และผลเสียไม่ได้มีอะไร หรือไม่ได้เกิดกับใครนอกจากตัวของชาวซุนนะห์กันเอง เพราะที่เหลือเขาก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขาจากกลุ่มก้อนที่หลงผิดจากกลุ่มก้อนที่เผยแพร่สิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขาในการเผยแพร่สิ่งที่ไม่ถูกต้องในขณะที่ชาวซุนนะห์กลับทะเลาะกันคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ผินหลังให้แก่การไม่ทำงานกับคนนี้ไม่ช่วยเหลือกับคนนี้ตราบใดที่อากีดะห์เขาถูกต้องแนวทางเขาถูกต้องบางครั้งเนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่า เรา อาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกแต่เพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม เพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยก็สมควรที่เราอาจจะต้องยอมถอยให้แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกเพื่อคืนดีแล้วก็เพื่อให้กิจการงานของบรรดามุสลิมและของชาวซุนนะห์เนี่ย ขับเคลื่อนไปข้างหน้าและตามที่บรรดานักวิชาการระบุไว้ใน กฎเหล็กที่พวกท่านระบุเอาไว้ก็คืออัลมะซอลิฮุลอามะห์มุกัดดะมะตุนอะลามะซอลิฮิลคอศะห์ ผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยต้องนำหน้าผลประโยชน์ส่วนตน นั้นถ้าหากมุสลิมตระหนักถึงความหมายเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้ <coughs> ชาวซุนนะห์และบรรดามุสลิมโดยรวมได้ สั่งเสียซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสิ่งที่เป็นความดีและเป็นหน้าที่สำหรับมุสลิมทุกคน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดตอบแทนความดีให้พวกเราทุกคนแล้วก็ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารักกันในหนทางของพระองค์และอยู่บนเส้นทางที่พระองค์ทรงรักและทรงพอพระทัยและขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรง ช่วยเหลือกิจการงานของพวกเราทุกคนและปรับปรุงคำพูดของพวกเราและการงานของพวกเราทุกคน ให้ดำรงอยู่บนความถูกต้องและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนามและวิจิตรและด้วยกับพระนามอันวิจิตรและคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์ให้พระองค์ได้ทรงโปรดทำให้พวกเราห่างไกลจากความชั่วร้ายและความหลงผิดทั้งปวง هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله.